ด้วยเศรษฐกิจด้วยหรือว่าช่องเองก็ปลดพนักงานออกดารานักแสดงอะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบกันรู้สึกไงบ้างพี่
ไม่ จริงๆแล้วมันไม่คิดเลยนะไม่คิดว่าตัวเองจะต้องตกงานเราทำงานมานานเราเป็นคนมีระเบียบเป๊ะเราทำทุกอย่างเราเวลามี
ครับ ครับ
งานมาเราก็ต้องอ่านบทเราทำการบ้านหมดมันก็เลยงงว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเราก็โทรไปหาพวกผู้จัดที่เราสนิทกันนะ
อ่า
ช่วงนี้นะพี่หาอะไรไปทำก่อนเฮ้ยมันเป็นขนาดนั้นจริงพี่หาอะไรไปทำก่อนทำอะไรไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ยมันตกงานจริงๆด้วยบางคนเขาชอบพูดอย่างเงี้ยโอ้ยพี่ถ้าพี่ไม่มีตังค์แล้วผมจะมีเหรอโอ้โห
อ่า
การดำเนินชีวิตมันไม่เหมือนกันนะนึกออกไหมมันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่เราต้องมีความจำเป็นในการใช้ตังค์ผมจะมาอธิบายคุณฟังได้ไงว่าทำไมคุณไม่เก็บตังค์ไว้ผมต้องจำเป็นต้องใช้อย่างงู้นผมจำเป็นต้องใช้อย่างนี้ผมมีอย่างงู้นมีอย่างนี้คนเขาชอบคิดว่าเรา
ครับ ครับ
ไม่เก็บตังค์มั่ง
อืมแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้สู้อะพี่
ก็นั่นไงเราต้องสู้เราก็ต้องสู้ไง
ใช่ น้องเอ้ย พี่จะไปร้านหมูสะเต๊ะอะ ใช่ร้านนี้ป่ะฮะ เหรอ เชิญครับสวัสดีครับ หมูสะเต๊ะครับเชิญครับพี่เอ สวัสดีพี่
แฟนเลยแฟนเลย
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ผมแฟนเลย
จ้ากินหึงมาเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ลูกพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
หล่อเหมือนเดิมนะเนี่ย
ใครคุณน่ะเหรอ
พี่ดิ
เอาเหรอ
เฮ้ยโอเค
โอเคเลย
นี่ก็คือ เป็นพี่ในวงการบันเทิงเลยนะครับอีกคนหนึ่งเลยนะ ฮะถ่ายละครด้วยกันสมัยก่อนวันนี้นี่เป็นพ่อค้าแล้วนี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ก็ต้องมาส่งเสริมกันหน่อย
ถูกต้องครับ
พี่จ๋าแล้วนี่คือพี่เปิดเป็นบ่อนเหรอหรือ
ใช่
อะไร
ใช่ จะบ้าละร้านหมูเตะมันเป็นบ้าน
แล้วหมูนี่คือหมักเองเลย
หมักเองเสียบเอง
ทานได้ใช่ไหมเนี่ย
เอาทีตอนนี้เอากินดิมันยังไม่สุก
สุกแล้วนะ
สุกหรือเปล่าวันนี้วันอะไร
ฮะ
วันนี้วันอะไรไม่รู้สุกหรือเปล่า
พฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์
เอา แสดงว่าไม่สุก
เนี่ย
เนี่ยไปต่อไง
อำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่มีคนมาซื้อ เนี่ยอำของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไปทานมาหลายที่แล้วนะ บอกเลยฮะ
บอกว่าอะไร
อะไรฮะ
บอกว่าอะไร
ต้องมาทานให้ได้เลยนะฮะ
ใช่
ฝีมือของพี่ชายของผมเองเลยนะครับผม
ครับผมอันนี้ยังไม่มีน้ำจิ้มนะถ้าน้ำจิ้มจะสุดยอดเลย
เอาแล้วขายมาได้กี่บาทพี่
ไม้ละ7 บาทหน้าบ้าน
7 บาท มาแค่นี้7 บาท
ไม้อย่างเดียวยังไม่ได้รวมหมู
อ๋อ หมาอย่างเดียว7 บาท
ครับ
รวมหมูก็7 บาทเหมือนกัน
7 บาทเหมือนกัน
โอ้
เนี่ย
แล้วมันจะมีอาจารย์มีทุกอย่างครบชุดอยู่ในชุดนั้นเลยค่ะมีขนมปังปิ้งด้วย
มีขนมปังให้ด้วย
โหสุดยอด
โดนติหลายเจ้าแล้ว
เอาอีกแล้ว
ผมบอกเลย
ก็จะปรับ
บอกอีกแล้ว
ทานมาหลายที่มากอร่อยพี่แล้วพี่ขายวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ไม้พี่
อ่ะ
300 200ไม้เมื่อก่อน100ไม้กว่าจะหมด100ไม้ก็คือ10ชุด
วันนั้นมันยังบอกว่าขายได้20ไม้เลย
อ๋อแต่วันที่แล้วขายได้แค่2ชุดเอง
2 ชุด
อ๋อ 2 ชุด
มันก็เป็น
ฝนมันตกด้วยไง
20 ใช่ฝนมันตก
ฝนมันตกสูตรเด็ดของพี่อ่ะมันคืออะไรไม้ไผ่ใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นนะเหนียวเคี้ยว3 วัน ไม่ขาด
พี่ก็ไปหาอยู่เนี่ย ดีใจนะได้มาเจอกับพี่ หลายปีมากไม่ได้เจอกันนะพี่นะ
ไม่ร้อนเหรอ เจอครั้งสุดท้ายที่ไหนจำได้ไหม
สมัยก่อนนู้นเลยอ่ะกองถ่าย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ที่ไหน
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันเลยพี่
ปั๊มน้ำมันไง เส้นทางไปนครนายกอ่ะ นึกออกยัง
จำไม่ได้อ่ะพี่
ก็ไม่ใช่หญิงจะไปจำทำไม
พี่ก็พูดถูกใช่ แต่เป็นผู้หญิงอะ อย่างกับเมียอย่างเงี้ย
จำได้เลยนะ
จำได้หมดพี่จ๋า
จ๋า
มาในวันนี้ ตั๊กขอเหมาเลย จริง
จริงป่ะ
พูดจริงพี่จริงดิ
แล้วจะเอาไปให้ใครกินอ่ะ
อะไรฮะ
เอาไปให้ใครกิน
ทีมงานไงพี่รักพี่เสมอ
โอ้
รักพี่เสมอไม่ต้องกลัวพี่รักมากรักมากไม่ต้องกลัว
โอ้
นะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ โอ้
ปิดร้านได้เลยวันนี้
ปิดร้านเลย
เดี๋ยวเหมาเดี๋ยวเหมา
นี่ถามจริงว่ามันอร่อยไหมเนี่ย
ให้ทีมงาน โอ้โห
ต้องติได้เลยนะคะ
เอ้าบอกแยะ
ผม
นึกนานชิบหายเลย
ไปทานมาหลายที่
เนี่ย
นะฮะ
ร้านนี้ไม่ต้องมา
อร่อยพี่อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงๆครับผมเล่นละครก็เก่ง เนี่ยหมูสะเต๊ะอะไรก็สุดยอดเลยเก่งมากเก่งมาก
ถ้าเล่นละครเก่งคงไม่ได้มาขายหมูเต้หรอก
อ้าวเก่งดิพี่แหม
มันเป็นช่วงเวลาใช่ไหม
ถูกต้องพี่ จะต้องบอกกับทุกท่าน ว่าเศรษฐกิจที่มันลงวงการละครหรือ อาจจะเป็นหนังเอ่ย มัน
มันค่อยๆ
ดาวลงหมดนะฮะแล้วก็หลายช่องก็ปลดพนักงานออก
ไม่ทำละครเลย ไม่ทำละครด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ
หลายช่องไม่ทำละครเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับมันก็ช่วงที่เราก็ต้อง มีงานเสริมไหมพี่
หา อาชีพอย่างอื่นทำ
ใช่ใช่ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือว่าเรา จะไม่ยอมแพ้
ถูกต้อง
ไม่ย่อท้อจริงๆครับผม
ไปนั่งกินไหม
แทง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 
ช้างมาพอดีโต
ได้พี่งั้นเดี๋ยวเรานั่งคุยนั่งเล่นกันดีกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็เดินผ่านกันในกองถ่ายมาก็ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆวัยรุ่นเลยนะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็68แล้วฮะ
ฮะพี่ไม่ปาไป100 กว่า
<laughs> นี่ยังห่างเหมือนเดิมแล้วก็มี งานละครด้วย
ใช่ใช่ใช่งานละคร
งานละคร
ที่มีตีว่าเล่นใช่ไหม
พี่ตีอ้วนพี่จ๊อบนิธิพี่นีโน่
เออ เออนั่นเรื่องอะไร
ก็คือช่องสามสมัยก่อนนะ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
แล้วพี่เองก็เฟี้ยวมากสมัยก่อน
ก็พอๆกันเองตอนเนี้ย
<laughs>
บ้าๆบอๆพอกัน
มันคือช่วงชีวิตหนึ่งนะฮะ
ใช่
แต่ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมแบบจะฝังใจมากเลย
คืออะไร
ที่ผมได้ฟังจากพี่แล้วผมแบบฮากากเลยฮะไอ้ที่เขาพูดคำว่างูพิษไม่ได้อะ
อ๋อ
อสรพิษอะ กัด
งูเขาไม่ใช่พูดคำว่างูพิษ
โอเคฟัง
เขาพูดคำว่า งูเห่า เขาเป็นคนใต้
โอเค
แล้วเขาก็ต้องพูดบอกว่าระวัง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 งู
ระวังงู
เขาเปลี่ยนคำว่างูเห่า
จะพูดคำว่างูไม่ได้
งู อ๋อฮู ใช่
แล้วก็เทค
ฮู ระวังงูเห่า
ผู้กำกับก็สั่งเทค
เทค
สั่งคัด
งูเห่างูเห่าไอ้นี่ก็ครับผม ระวังงูเห่า ไม่ได้ ตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นระวังอสรพิษกัด กลัวกับว่าโอเคผ่าน
หลายเทคมากนะฮะก็เป็นเรื่องที่ เฮฮากันไปสมัยก่อนแล้วก็โอ้โหจน ผ่านมาก็ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอกันเลย
แล้วผมก็มาเจอในข่าว เศรษฐกิจด้วยหรือว่าช่องเองก็ปลดพนักงานออกดารานักแสดงอะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบกันรู้สึกไงบ้างพี่
ไม่ จริงๆแล้วมันไม่คิดเลยนะไม่คิดว่าตัวเองจะต้องตกงานเราทำงานมานานเราเป็นคนมีระเบียบเป๊ะเราทำทุกอย่างเราเวลามี
ครับ ครับ
งานมาเราก็ต้องอ่านบทเราทำการบ้านหมด
อืม
เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะตกงาน
อืม
อยู่ดีๆมันก็มาตกงานเนี่ย
ครับพี่
มันก็เลยงงว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเราก็โทรไปหาพวกผู้จัดที่เราสนิทกันนะ
อ่า
ช่วงนี้นะพี่หาอะไรไปทำก่อนเฮ้ยมันเป็นขนาดนั้นจริงพี่หาอะไรไปทำก่อนทำอะไรไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เอ้ยมันตกงานจริงๆด้วยแล้วเงินส่วนใหญ่นะเรามาจากเงินละคร
อ่า ครับ
ที่พยุงเรามาโอ้40 ปีอ้าวตายแล้วแล้วเราจะทำไงเราจะทำมาหากินยังไง
อืม
ก็คิดอยู่พักหนึ่งเพราะว่าบ้านมันเพิ่งซื้อด้วยจะเอาเงินที่ไหนแล้วไหนจะกินอีกมันก็เลยแบบโอ้ทำไงดีมันก็เครียดอยู่พักหนึ่งโควิดช่วงแรกๆมันก็ยังมีละครอยู่ก็ยังไม่คิดว่ามันไอ้ผลกระทบมันจะมาถึงขนาดนี้
ครับ อ่า ครับลูกพี่
ก็มาซื้อบ้านด้วย
อ่า
กะว่าพอได้อยู่
ครับ
ขายของไปด้วยก็ ผสมผสานกันอยู่อะไรเงี้ยอยู่ดีงานละครมันไม่มี
อืม อืม แล้วพอวันหนึ่งอ่ะพี่ตัดสินใจมาขายของนะฮะแล้วพี่ต้องมายืนปิ้งอย่างเงี้ยพี่อายเขาป่ะ
พี่ พี่เฉยๆ พี่เป็นคนเฉยๆอยู่แล้ว
จับมือพี่ อันนี้ผมกลับชอบนะ
พี่เฉย
ตอนนี้ผมอ่ะเป็นเด็กๆอะฮะตอนนั้นผมก็เข้าวงการมา10 ขวบแล้วพี่
ๆประมาณนั้น
ลองตาแลบแป๊บใช่
ใช่ใช่
แม่ผมเนี่ยก็ยืนขายหมูปิ้ง ตีสี่ตีห้าผมก็
อืม
เรื่องจริง
จริงเหรอไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
จริงพี่ เด็กๆแล้วเด็กๆแล้วก็นั่นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ยืนหมักหมูปิ้งกับแม่อะไรเงี้ย
อืม
เช้าๆก็อาจจะเข็นรถมาขาย
อ่า
อยากจะบอกว่าอย่าไปอายทำกินผมเองเชื่อว่า เราเนี่ย ก็อาจจะตกได้
อืม
หรือเราเองก็อาจจะขึ้นได้แต่สุดท้ายถ้าเกิดว่าเราไปยอมแพ้
อืม
มันก็จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แย่ลงไปพี่
ยิ่ง แย่ลงไป
อ่ะอันนี้ผมบอกเลยนะว่าอันนี้ผมชอบพี่ภาพรวมเนี่ยมันโดนกันทั่วหน้าแต่ว่าถ้าเกิดเราไปท้อแท้เฮ้ย
ยิ่งแย่ลงไปอีก
มานั่งรอโทรศัพท์เมื่อไหร่เขาจะจ้างเรา ผิดครับ
ไม่ได้หรอก
ลุกขึ้นมาสู้ดีกว่า
ดูคนบางคนก็บอกเขาก็ยังพูดอยู่เห็นไหม
อืม
โอ้โห เป็นดาราแล้วมันขายหมูเต๊ะเอาเงินไปเก็บที่ไหน จะบ้าเหรอถ้ามีเงินเก็บมันจะมาขายหมูเต๊ะทำไมเรา
อ่า อ่า
มันไม่มีแล้วถึงจะมาขาย
ครับพี่
คือบางทีบางคนเขาชอบพูดอย่างเงี้ยโอ้ยพี่ถ้าพี่ไม่มีตังค์แล้วผมจะมีเหรอโอ้โห
อ่า
มันคนละเรื่องกันการดำเนินชีวิตมันไม่เหมือนกันนะนึกออกไหมมันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่เราต้องมีความจำเป็นในการใช้ตังค์ผมจะมาอธิบายคุณฟังได้ไงว่าทำไมคุณไม่เก็บตังค์ไว้8 ชั่วโมงมาฟังไหม
อืม ถูก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้หมดเลยว่า
อ่า ใช่
ผมต้องจำเป็นต้องใช้อย่างงู้นผมจำเป็นต้องใช้อย่างนี้ผมมีอย่างงู้นมีอย่างนี้คนเขาชอบคิดว่าเรา
ครับ ครับ
ไม่เก็บตังค์มั่ง
อืมอืมแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้สู้อะพี่
ก็นั่นไงเราต้องสู้เราก็ต้องสู้ไง
ใช่ พี่จ๋าผมอยากจะคุยกับแฟนพี่นะฮะเดี๋ยวเชิญสักนิดนึงครับผม สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณน้อง
นะฮะ นะจ๊ะคบกันมานานยังครับพี่
30 ปี ได้เนาะ
30 ปี
29
กะประมาณนั้นใกล้ๆเคียง
ตั้งแต่18ทำงานอยู่ที่นั้นที่เจอกันที่เจอ tuck อะ
อ่า ที่
มีเดียออฟ
Media of Media
18ก็เจอกันที่นั่นแหละ
อืม คบกันมาก็29 ปีเรียกได้ว่านี่คือคู่ชีวิตเลยก็ว่าได้วันที่ตกลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะพูดให้กำลังใจกันนะฮะยังไงบ้างพี่
กำลังใจไม่มีเขาชอบด่า <laughs> เขาชอบด่าแล้วเราก็ได้กำลังใจจากการด่าเนี่ยแหละเออไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เขาเรียกกระตุ้นเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
การ์ตูน
กระตุ้นทำงานละครถ้าเกิดว่าคนดูธรรมดาพี่ก็ธรรมดานะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดมีวันไหนโหพี่น่าจะเล่น อีกนิดนึงนะโห
อ๋อ
คิดมากเลยเครียด
<laughs>
เฮ้ยทำไมกูไม่เล่นทำไมกูไม่เล่นให้มันดีกว่านี้ใช่เว้ยวันหลังกูต้องเล่นให้ดีกว่านี้วันหลังกู
อ่าอ่า อ่าอ่า
พี่ก็เลยใช้ความรู้สึกว่าเวลามีใครมาว่าเรื่องอะไรเนี่ย
อ่า อ่าครับพี่
ตัวเองจะแบบจะบิ้วขึ้นจะบิ้วขึ้น
อ่า
ถ้าเกิดไม่มีใครว่าพี่จะเปื่อยไปเรื่อย
อืม
คือเหมือนว่ากูดีแล้วไม่มีใครมาว่ากูหรอกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยใช้ความรู้สึกว่าเวลาอยู่เป็นเหมือนกระตุ้นเขาอะไรเงี้ย
ด้วยความที่เราอายุน้อยเราก็ฟังเขาอะไรเงี้ยว่าเขาผ่านแล้วนะแต่บางอย่างเราก็ไม่ใช่นะไม่ใช่นะก็คือมันก็ทะเลาะกันเรื่องปกติทุกครอบครัวมีหมด
อ่า ที่ดูในข่าวก็พอวันที่พี่ไม่มีงานในวงการบันเทิง
ค่ะ
แฟนพี่ก็คือจะคอยมาละเอ้ยเดี๋ยวไปทำนี่กันสิ
ใช่
ทำนี่กันสิอะไรเงี้ย
ใช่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 
โอ้พี่ที่แฟนดีมากเลยนะเนี่ย
รับหมดงานการอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรที่ ซ่อมไฟซ่อมอะไรถ้าเพื่อนฝูงรู้จักกันเนี่ยพี่วีทำได้ไหมทำได้ ไป
ใช่ใช่
พี่วีอันนี้ได้ไหม
พี่ไปซ่อมไฟซ่อมประปาด้วยนะ
เฉพาะคนกันเองนะเพราะคนอื่นเราก็ไม่ได้ไม่ใช่มือโปรขนาดนั้นใช่ใช่
เนี่ย จริงจริง
ได้ 200ได้300ขับรถกันไปทำ
เดิน
ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ ถึง10 นาทีก็ได้อะ
ไป ทำประปาไปติดผ้าม่านให้เขาเนี่ยแถว
ใช่ 1,500เองติดผ้าม่าน10 ผืน
ติดทั้งวันอ่ะ
ติดทั้งวันเพราะเราไม่ได้มืออาชีพเลย
อ่าฮะ
แต่เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ตกใจเอาพี่อะไรอย่างเงี้ยเราทำหมด
เขาบอกเอ้า เขาก็ให้เราทำ
ก็ถึงขั้นตอนนั้นเรายังไม่มีงานยังขายหมู
ครับครับ
พวกนี้ยังไม่ถึง10 ชุดเลยเต็มที่ก็2
อืมอืม
ชุดอย่าง2 วันที่แล้วได้2 ชุดพอเรามีพี่ๆในวงการมาอุดหนุนมาช่วยเหลือแล้วก็เปิดทางให้เรามันก็จะมีเข้ามาเป็นแบบเป็นแวบๆแล้วก็หายไปอีก
อ่า
เป็นแวบๆ
แวบๆก็คือแวบไม่เกิน
อ่า
4-5 วันก็หายไปแล้วกลับมาเหมือนเดิมไงบ้านเราเนี่ยมันอยู่หลังโรงเรียนมันอยู่ด้านในสุดคนค่อนข้างที่จะหาร้านเรายากแล้วก็เราต้องอาศัยออกเพจออก
ครับครับ อืม อ่า
สื่ออะไรเงี้ยค่ะให้พี่ๆก็ช่วยเหลืออะไรเงี้ย
ครับครับครับ เมื่อวันที่พี่เขาแบบท้อแท้ในฐานะที่เราเป็นเมียฮะเราได้บอกอะไรบ้างครับผม
เป็นคำพูดทั่วไปที่เนี้ยแต่บางครั้งคนเราบอกว่ามันสู้แล้วมันก็ไม่เห็นจะดีอะไรเงี้ยสู้แล้วมันก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยบางทีมันก็ท้อแต่ก็เข้าใจแหละบางทีเขาบอกเขานอนร้องไห้บางทีเขาบอกเขานอนเครียดแต่เขาพยายามไม่ให้เราเห็นหรอกเหมือนเขาแข็งแรงเงี้ยแต่ตัวเราก็น้ำตาตกในเหมือนกันบางทีที่เขาด่าเงี้ยคือไม่ด่าในเรื่องไม่ดีก็คือเรื่องดีนั่นแหละแต่บางครั้งเราว่าทำไมเราทำดีสุดแล้วทำไมมันไม่เห็นดีขึ้นมาสักทีอะไรเงี้ย
อืม อ่า ครับครับครับ อ่า อ่าฮะ อือฮึ อ่า
เดี๋ยวจะร้องไห้เราต้องตลกไว้ก่อน
เออไม่พี่เมียพี่ดี นี่แหละ
เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นทุกอย่างกันตอนนี้ค่ะเพื่อให้มันดีขึ้นเนี่ยพูดแล้วก็น้ำตาก็จะมาเยอะทุกรายการไม่รู้เป็นไร
ฟังไปเลยนะเด็กวัยรุ่นนี่นะชีวิตคู่ของจริงนี่ นะฮะจะไม่มาทอดทิ้งกัน
แต่จริงๆเขาก็เป็นขี้โรคแหละเป็น
ผมเป็นภูมิแพ้ด้วย
นะฮะ
ภูมิแพ้เป็นหลายอย่าง
ผมแพ้ผิวหนัง ถ้าเครียดมากมันก็จะขึ้นคือเกิดเป็นคนนะเรื่องเยอะ
อย่าไปคิดมากพี่ มันก็ต้องสู้ดิวะจริงว่าเออดีแล้ว
ก็นี่ไง ก็ถึงบอกว่าเรื่องเยอะเราบอกในฐานะที่ว่าเป็นคนนะเรื่องเยอะถ้าเกิดว่าผมไม่สู้ผมไม่ดิ้นรนป่านนี้ผมก็
อ่า
ไม่ได้
มันก็ไม่
ไปเหมือนเดิมบ้านก็ต้องโดนยึดด้วย
มันก็ ถูก
มันอาจจะเหนื่อยนะฮะแต่ว่าพี่เองก็ ทำในสิ่งที่ สุจริต แล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
เรา
ครับ พี่บีจ๋า
อืม
แล้วพี่มีอะไรจะบอกกับคนที่ล้มแล้วก็ ไม่ลุกขึ้นมาสู้บ้างไหมครับผม
ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ คุณก็ต้องต่อสู้ คุณต้องใช้ลมหายใจเนี่ยให้เป็นประโยชน์ คุณอย่าไปนอนหายใจเป็นไปวันๆนะครับมันไม่มีประโยชน์นะครับผม ถ้ามีลมหายใจคุณต้องลุกขึ้นสู้ สู้อย่างเดียว รับรองมันจะมีวันที่คุณสู้แล้วมันจะผ่านไปได้เอง เหมือนผมเนี่ย
ก็ได้ข้อคิดดีๆนะฮะแล้วก็ดีใจฮะ ได้มาเจอพี่ พี่จ๋าเดี๋ยวฝากช่องทางในการสั่งซื้อหน่อยครับผม
อืม
ร้านของเรานะคะอยู่หมู่บ้านพฤกษา
ครับ
12 นะคะรังสิตคลอง3นะคะ เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
เข้ามาสุดเลยนะคะ ด้านหลังโรงเรียนนะคะศรีวลีนะคะปากซอย 21/1 นะคะ เราจะมีหมูสะเต๊ะมีรูปพี่วีอยู่ด้านหน้านะคะ เราจะมีเป็นชุดนะคะ
โอเค
มีขนมปังในชุดนะคะไม่
ครับ
อืม
แพงเลยนะมาสอบถามได้นะคะ เรา มีช่องทางติดต่อนะคะ แอป LINE MAN กับ Shopee ค่ะ
โอเค
อืม
เยี่ยมนี่
อ่านี่
แล้วนี่คือ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะไม่มีสารกันบูดทุกอย่างทำสดหมดเลยนะคะ
ครับ
เป็นมะนาวล้วนนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ เปิดใช้แล้วก็อยู่ได้มา7 วันนะคะ ถ้าไม่ใช้เลยก็อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ
ครับ
ครับ
ของสดค่ะ
อืมอืม
โอเคได้ครับก็ฝากด้วยนะฮะนี่นะฮะลูกพี่ของผมโอเคพี่กอดทีหนึ่งครับสู้ๆนะพี่ love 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 โอเควันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ค่ะ